สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดี ท่านผู้ชมครับ พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางมาหาปู่ห้าเจ็ดแปด นะครับพามารับชมตรงงวดครับ หลังจากเจ็ดเก้าตรงๆนะครับ ปูย่ำคักนะครับเนาะกับเจ็ดเก้าเด้อปูวานะครับเก้าอยู่หลักหน่วย นะครับเอาบอไหลนะครับผมมาหอดมาถึงแล้วเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับไปรับชมน้ำกันครับงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะเอาครับเป็นจังไดกันแน่พี่น้องโชคดีโชคหมานบ่ นะครับปูกะว่าฝันคักนะครับผมฝันว่าอ่า อ่าเลขออก หวยออกห้าเจ็ดเก้าพี่น้องเป็นเก้าเจ็ดเก้า นะครับผมเอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับมาหอดมาถึงแล้ว นะครับพามารับชมตองหวดเลย
อืม
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ห้าหกเจ็ด อ่าเจริญพร
ครับ
ค่ะ
เจริญพร
เอาปูนี่เอฟ
สาธุค่ะ
ซี เพิ่นฝากผมมาทำบุญตั้งแต่หมู่ว่านมื้อนี้มากกับพอดีได้ถวายปูก่อน
อืม อ่าร่ำรวยร่ำรวยนะ มันหมัง
<laughs> อ่า ครับสาธุบุญกับเพิ่นเด้อนะครับเนาะเอานี่ คักเนาะปูเนาะ
ก็บอกว่าเก่าอยู่หลักน้อยก็ยัง
ปู หา หามาก่อนเก่าเสืออย่าสั่นเป็นหาเจ็ดเก้าเลย
ทะเบียนรถกลับหัวเนาะ
ครับผม
เก้าหนึ่ง
อืม ครับ
ทะเบียนรถ
ครับผม
เก้าสองหนึ่ง มันกลับหัว
ครับปู
มันเปลี่ยนหนึ่ง กับกะกะเคยบอกว่า
ครับ
ถ้าเจ็ดมาคือหลักสิบบน
แมน
มันบ่ไปมันบ่ไปเก้าเจ็ดมันบ่ไปขันไปก็คือเจ็ดเก้า
ครับ ครับปู
มันก็มาเจ็ดน่ะ
ครับ
เอาล่างบวกกัน
สูตรร้อยมาลัยกับแม่นนี่ปู
เฮ้ยเขาแล้วร้อยมาไล่กันไว้ระวังดีๆเลขหกมันเป็นขึ้น
อ่า ครับ ครับ ครับปู
แต่ว่าหกมันไปตารางอยู่แล้วตัวใต้มันเป็นหกเนาะ
ครับปู
ตัวใต้นั้นเป็นหกส่วนมากอะเลขร้อยมาไล่นั่นมันจะไปตารางตัวใต้น่ะ
ครับ
ห้าหกมันบ่ไป
ครับ
มันมาแต่หกมาในเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดออกน้ำกัน
เอาตองวดเลยท่านผู้ชม
เมืองมันจะมีบ่มาเนี่ย
อ่า
มันจะมีบ่
นะปู ให้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะว่า อ่า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง อันนี้ร้อยมาอะไรนะปู
อืม นี่มาหัวกระทางอีกว่าจักแล้ว
<coughs> ครับ
แต่ว่าท่านนี่เอาเลขบนไปก่อน
ครับเลขบนไปก่อน
ปล่อยตัวเดียวเลยล่ะถือกัน
ปล่อยตัวเดียว
เออ
ครับปู
บน วิ่ง
ครับ
แปดตัวเดียว
แปดตัวเดียว
ว่างั้นเก้าอืม
เก้า ครับปูอ่า แปดตัวเดียวท่านผู้ชม ครับ แปดสองสองแปด
อืมตัวเดียว
นะปู ครับแปดสองสองแปดท่านผู้ชม
สูตรบ่ต้องเฮ็ดให้เบิ่งหรอกจักแล้ว
สูตรบ่ต้องเฮ็ดอ่าหูจักแล้วนะปูเนาะ
เออบ่จักแล้ว
<laughs> สูตรหูจักแล้วเอา
เออบ่ต้องเฮ็ดให้เบิ่งหรอก
อ่าเอาบนไปก่อนนะปูเนาะ
เออ
อืม
ตัวเดียวนี่ล่ะ
ตัวเดียว
ฝันกับฝันแม่นดัก
แม่นที่ปู
ฝันว่า โยมม่วนไปทันเขาอยู่ตรงหน้านั่นน่ะ
ครับ
เลขมันออกเปิดได้อยู่ห้าเจ็ดเก้าท่านตายว่ามันว่าเบิ่งบินมีแต่เก้าเจ็ดเลยบ่ได้มันออกเจ็ดเก้าอีหลี
นาน แมน
อ่าฝันนั่นน่ะ
ปูวาในฝันปูว่าซื้อปูซื้อเก้าเจ็ดมันออกเจ็ดเก้า
เออมันเรือเก้าเจ็ดได้บินมันเป็นออกเจ็ดเก้ามันออกอีหลี
อ่า ครับปู อืม ตัวเดียวเลยนะปูเนาะ
หางเดียวปล่อยหางเดียวนี่ล่ะ
แปดสองสองแปดธรรมชมวิ่งแปดแน่ สูตรปูว่าบ่ต้องเขียนบ่ต้องเขียนให้เบิ่งเพราะว่าหูกันอยู่ นะครับอ่า
มันที่เท่าไหร่ล่ะ
วันที่หนึ่งปู หนึ่งกุมภาพันธ์
โอ้บ่ถือว่าแรงงานตัว
บอปูบอวันแรงงานเดือนพุ่นอ่ะพฤษภาคนละวัน
เดือนพฤษภาจั่งเป็นวันแรงงานค่ะ
อ๋อวันที่หนึ่งวันพฤหัส
ครับ
วันพฤหัสวันที่หนึ่ง
ครับ
เดือนสอง
ครับปู
ปี หกเจ็ด
ครับ
นี่ รุ่นเอาไปรุ่นไล่
ไปรุ่นเลยเอา
หางเดียว
ท่านผู้ชมสั่งจองไว้เอาสูตรลอยมาไล่มาเบิ่งน้ำเดือปู
ลอยมาไล่ก็ซื้อใส่กันหกสามน่ะ
หกสาม
อืม
คืองวดเมื่อกี้นี่ มีมีเก้ามีเจ็ดมีหก
มีเจ็ดมีหก นะ
เก้ากับเจ็ดมานำกัน
เออ
หกมาล่างเนาะปูเนาะ
หกไปล่าง
อันนี้สามสามจะบ่มานำกันบ่ปู
ขันจะเรียนเรียนหาลอตเตอรี่สามหกหกสาม
สามหกหกสาม
น่ะลอยมาไล่
ครับผม อืม เอาท่านผู้ชมบ่ต้องรอ
เนี่ย
นะครับ
ก็บ่ได้บ่ได้สามหกบ่ได้
สามหกบ่ได้บ่ปู
บ่ได้สามหกบ่ได้
เอาไม่เบิ่งนะครับจังไหนคือว่าบ่ได้ไม่ เอฟ ซี เบิ่งนะ
เดี๋ยวตรงกันละสามหกบ่ได้
ใส่ปู อ่า นี่ครับ นะครับ
บ่ได้สามหกบ่ได้
เจ็ดเก้ากระไล่เก้าไปมันบ่ปู
เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ครับ ครับ
บ่ได้
อืมหกสามตรงกันบ่ได้
ตรงกัน
ครับปู อืม แปดสองมาได้ ปู ปู
แปดสอง
แปดสองมาได้
สอง
อืม
ตามสูตรเราแปดสองไปเลย
ครับ แปดสองเนี่ย
หางเดียว
หางเดียว
อืม
เนาะปูนี่ท่านผู้ชมของเก่า พี่น้อง
ขีดเส้นให้ก็ไม่เท่านี้เท่านี้สอง
อันนี้กลับหัวเนาะปูเนาะ
โอ้ยจังไดจะว่า
โอ้
อันเลขทะเบียนรถก็คิดว่าเลขที่
ครับ
สิบเก้า เลขมันออกปีนหัวขึ้น
ครับ อืม
รถน่ะมันหย่อมันหมุนเบิดละรถน่ะ
เนาะปู
ทะเบียนรถน่ะมา
อืม
มันออกกลับปีนหัวขึ้น
ครับผม
ถ้าจะวิ่งวิ่งแปดไปเลยบ่เสียหรอก
ถ้าวิ่งวิ่งแปด
นะว่าคันวิ่งเก้า
ครับอ่า
ขันบ่นี้สูตรเด้
ครับปู
ว่าคันขันบ่นี้สูตรก็คือออกเจ็ดเก้าเลย
เนาะปูเนาะโอ้ <laughs> ปูฝันแม่นคักพี่น้องเพราะปูย้ำเลยว่านะครับ ปูน่ะซื้อแตะเก้าเจ็ดในความฝันน่ะเลขผลออกหาเจ็ดเก้าปูว่าดีใจเพิ่นไปเบิ่งเอ้ามีแต่เก้าเจ็ดเลขผลออกเจ็ดเก้า ออกเจ็ดเก้าอีหลีเนาะปูเนาะ เก้าอยู่หลักหน่วยปูว่านี่ครับ โอ้นี่หาไปอยู่ก่อนเก่าซื้อพี่น้อง
ก็ว่างให้ไม่แต่เจ็ดหลักสิบ
ปูขันเป็นหาเจ็ดเก้าเบ้าเท่าก็จะได้เฮ่คักอยู่
ทั่วโลก
ครับเนาะปูเนาะ
อันทั่วประเทศเลยล่ะ
เอาจองไว้ก่อนนะปูเนาะเอาไปเม็ดเดียว นะครับท่านผู้ชม
งวดนี้ก็สงสัยอยู่คนปล่อยก่อนหมู่ <laughs> เจ้ามือจอบแต่ได้เจ้ามือเบิ่งแต่ได้
ปล่อยเลยนะปูเนาะแปดสองสองแปดเลย
สองแปดแปดสองเจ้ามือเบิ่ง
เอา ปู ล่างนี่ติดหกเล่นบ่
สิบสองเก้า
สิบสองเก้า
เป็นร้อยแปด
เป็นร้อยแปด
ระวังนี่
อืม แปดสองท่านผู้ชม อืม
ก็เฮ็ดให้เบิ่งร้อยมาได้มีแต่เก้ามีแต่เก้าแต่เก้ามีแต่เจ็ดแต่เก้าเห็นบ่
ครับปู อันนี้จะบ่สามสามบ่ปู
คันไปก็คือไปตารางว่าเลขล่างนั่นมันออกหกหนึ่งย้ำมันออกไปตัวหนึ่งหกกับหนึ่งเป็นเจ็ด
ครับ
เจ็ดดับล่าง
ครับปู
เจ็ดออกหกหนึ่ง เจ็ดดับล่าง
ครับ
หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ศูนย์กับดับล่างอีก
ครับปู อืม
มันนั่นออกสามหกหกสามไปเลยเคยออกน้ำกันเนี่ยเรียกร้อยมาไล่น่ะ
มาได้บ่ปูสามหกหกสามนี่
หาลอตเตอรี่ล่างเลยล่ะ
หาลอตเตอรี่ไว้เลย เอาคือตรงกับเลขตรงกันอยู่
ล่างน่ะเอา
ปูมันคือตรง
ถ้ามันบ่อยู่ก็เอาเอาล่างเอาสามหกนั่นไป
ครับ
ถ้ามันบ่อยู่
สามหก อ่า
สามหกตารางหกสามสามหก
ครับ เอาแต่ว่าปูเนี่ยเอาบนไปก่อนนะปูเนาะ
บนมีหางเดียวเนี่ย
หางเดียว
ไปเลย
ท่านผู้ชมเอาไปเลย อืมเอา นะครับปล่อยก่อนใครเลยได้อพี่น้องเด้อสูตรนี้บ่ต้องเขียนให้เบิ้งฮู้กันแล้วนะปูเนาะ
เนาะ เอฟซีกาฬสินธุ์ทางมาหางเดียวปูลุ้นลุ้นหางเดียว
ครับ
ให้เจ็ดเก้าตัวเดียว
ให้เจ็ดเก้าตัวเดียว
อืม
ครับปู
พอดีได้เงินซื้อเขากิน
เออ
<laughs> โอ้สันจำว่างมาสั่งมันว่า
นะปูแต่ว่าเจ็ดเก้ากระดังดังทั่วประเทศอีหลีเนาะปูเนาะ
มันดังคักโพด
มันดัง ดังแล้วก็ออกอีหลี
เออมันมันตรงกัน
สูตรเดียวกัน
มันตัวเดียวกัน
สูตรเดียวกันนะครับพี่น้องสูตรแต่ละสูตรได้มาตรงกัน
อ่า ให้ความรู้เลย
ก็เลยมาตรงกัน เอาปูให้ก้อนหมูพี่น้อง
รุ่นเล่าต่อมาแรกน่ะ
อ่า รุ่นเล่าพัฒนาต่อได้อพี่น้องเด้อ <laughs> ปูให้สามกับสี่
ทางกับไฟอ่าเด่นซี
เด่นสี่นะพี่น้องเนาะ อ่าท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับปูห้าเจ็ดแปดนะครับไม่ต้องรอนานนะครับบรอชา นะครับปล่อยก่อนเลยนะครับบน นะครับชุดบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ออกถือเจ้าซะ
เซลซาปปู
อืมให้เจ็ดเก้าตัวเดียวไม่ต้อง
อืมครับ วิ่งแปด แปด สอง สอง แปดเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แต่ว่าได้เครื่องเดียว
อ่ะครับปูเอาสูตรร้อยมาลัยนะครับ หกสามปูว่าไปหาจองลอตเตอรี่ไว้
สามหกหกสามลอตเตอรี่ห้าไว้รถ
ปูผมว่ามันจะมาสามสามคือเก้าเจ็ดมานำกันบ่
สามสามกับมาได้คือกันมันหันกับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ครับ อ่า อืมสามสามปูกับว่ามาได้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้เป็นสูตรร้อยมาลัย นะครับแม่น
นี่จังได้จังไปหามเนาะ
ครับปู
บ่เคยว่าจะหามจังเม็ด
ครับ หามมาดีที่ปู
เจ็ดห้าเจ็ดกะหาม
กับห้าสี่สี่
ห้าสี่สี่กะเบิ้ล
กับ
เรามาหามอีกวันนี้
ครับปูอืม งวดนี้จะบ่นี่บ่ปู
นะ
แปดสองแปดบ่ เด่นแปด
ถ้าบ่ท่านได้หาลักร้อยใส่ เลขอันนั้นมันมามาเร็วหกเจ็ดเก้าเห็นบ่
เออ ครับ
มาตรงของปูแล้ว
<laughs> เอา
ปูให้ไปก่อนได้มันมาคนเด้
อ่าเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับเนาะครับปูว่าหาจองฉลากกินแบ่งนะครับหาจองลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้องครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ออกแต่เลขอัดเนี่ย
นะครับปูให้บนมาก่อนครับแปดสองสองแปดได้พี่น้องเด้อล่างนะครับปูว่าหกสาม กับสามสาม นะครับผม แคปหน้าจอครับเอากราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับท่านผู้ชมครับดีใจครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ สำหรับผู้โชคดีนะครับเอาสู่กันต่อพี่น้องนะครับสำหรับท่านใด บ่โชคดีนะพี่น้องเนาะครับ กราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับผมสวัสดีครับ